ลูกในท้องโตช้า สาเหตุที่แม่ๆคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้ รีบมาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตัวกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จนค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมลูกของเราถึงไม่โตตามเกณฑ์ที่กำหนด และหากคุณแม่ไม่รู้ทันสาเหตุ อาจจะทำให้กังวลหรือเครียดได้ง่ายๆ ดังนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ห้า สาเหตุหลักที่ทำให้ลูกโตช้า พร้อมทั้งคำแนะนำที่ทำให้แม่ๆสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ สาเหตุที่หนึ่ง ตัวอ่อนผิดปกติบางครั้งต้นเหตุของการที่ลูกโตช้าอาจเกิดจากการที่โครโมโซมผิดปกติตั้งแต่ปฏิสนธิเลยค่ะ เช่นการเกิดโรคดาวน์ซินโดรมหรือทาลัสซีเมีย ซึ่งทำให้การพัฒนาการของลูกช้าลง การที่คุณแม่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วตั้งครรภ์ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดปัญหานี้ หมั่นฝากครรภ์ตามนัดเพื่อตรวจสอบพัฒนาการของลูกในครรภ์อย่างต่อเนื่องนะคะสาเหตุที่สอง คุณแม่มีโรคประจำตัว โรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงอาจส่งผลให้ร่างกายของแม่ไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงลูกได้ได้ดีพอค่ะ ซึ่งจะทำให้ลูกได้รับสารอาหารและออกซิเจนไม่เต็มที่ ส่งผลให้การเติบโตช้ากว่าปกติ การที่มีระดับน้ำตาลสูงจนเกินไปก็ทำให้เลือดไหลเลี้ยงรกได้ไม่ดีเช่นกัน แม่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลและหลีกเลี่ยงการทานของหวานจัดและเค็มจัดนะคะสาเหตุที่สาม แม่ขาดสารอาหาร หากคุณแม่ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เช่น โปรตีน ธาตุเหล็ก หรือโฟเลต ลูกก็จะไม่เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะการขาดโปรตีนจะทำให้การพัฒนาของร่างกายช้ากว่าปกติ แม่ต้องเพิ่มธาตุเหล็กจากตับ ไข่แดง ผักใบเขียว โปรตีนจากเนื้อสัตว์และไข่นม และเสริมโฟเลตจากอะโวคาโดและหน่อไม้ฝรั่งนะคะสาเหตุที่สี่ ติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ บางครั้งการติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ เช่นหัดเยอรมัน ซิฟิลิส หรือท็อกโซพลาสโมซิส อาจทำให้ลูกเติบโตช้ากว่าปกติได้ เนื่องจากเชื้อเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อพัฒนาการลูกในท้องได้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์เลี้ยงที่อาจเป็นพาหะของโรค ล้างมือบ่อยๆ และรับประทานอาหารที่สะอาดเท่านั้นนะคะ สาเหตุที่ ห้า ภาวะเครียดและคุณภาพการนอนหลับ แม่ๆที่เครียดหรือนอนหลับไม่เพียงพอระวังนะคะ เพราะอาจทำให้ฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตของลูกไม่สมดุล ส่งผลให้ลูกเติบโตช้ากว่าปกติได้ หรืออาจมีปัญหากับพัฒนาการในอนาคต แนะนำให้คุณแม่นอนวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้ร่างกายพักผ่อนเต็มที่ ก็จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณแม่และลูกในท้องเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ อย่าตกใจไปค่ะ สาเหตุที่ลูกเติบโตช้าอาจเกิดได้หลายปัจจัย แต่การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีสามารถช่วยให้ลูกเติบโตได้เต็มที่ในที่สุด เพราะการตั้งครรภ์ที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองที่ดีตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตอนคลอดกันนะคะ สุขภาพของแม่คือของขวัญล้ำค่าสำหรับลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย